เอาละฮะสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้นะฮะก็มาอยู่กับการสุ่มแกล้งคนบนแชทโลกนะครับก็คือเราจะหาผู้เล่นบนแชทโลกมาหนึ่งคนนะครับแล้วเราก็จะยืนรอกันสามคนเลยเพื่อที่จะช่วยกันยืนยันนะครับว่าเราเคยเจอคนที่สุ่มมาแล้วในแมปนะฮะแล้วเขาก็เคยซ้ำศพเรามาก่อนนะครับผมถ้าคนเดียวเนี่ยเขาจะไม่เชื่อนะครับเราต้องช่วยกันยืนยันสามคนนะฮะวันนี้ก็จะมีน้องโน้ตโอซากะนะครับมาช่วยเราทำคลิปด้วยแล้วก็จะมีแฟนผมอีกคนนึงนะไม่รู้ว่าจะเนียนหรือเปล่านะครับมาดูกันว่าเขาจะมีปฏิกิริยาอย่างไรเขาจะยอมรับผิดหรือว่าเขาจะปฏิเสธนะครับแต่ว่าผมว่าเขาน่าจะงงๆอ่ะ <laughs> อยู่ดีก็มาหาว่าเขาซ้ำศพอะไรแบบนี้นะครับทุกคนแต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับช่วงนี้ยอดวิวก็ตกมากนะฮะท้อนะครับแต่ว่าไม่ถอยเพราะว่ามีคนที่ชอบแล้วก็รอดูผมอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะพยายามลงคลิปให้บ่อยกว่าเดิมแล้วกันนะฮะไปทุกคนคลิปวันนี้จะเป็นไงเดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลยนะครับ
Okay.
ก่อนที่เราจะรับชมคลิปนะครับวันนี้ผมก็มีเว็บมาแนะนำสายสุ่มสายวัดดวงนะครับก็คือเว็บ สี่สิบแปด เพนั่นเองถ้าใครสนใจนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะฮะเป็นเว็บที่การเงินถึงนะครับจ่ายจริงไม่มีโกงไม่มีเกียนแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมาฮะถ้าใครสนใจนะครับสามารถมาสมัครสมาชิกตรงนี้ได้เลยนะครับหรือว่าจะล็อกอินผ่าน Facebook ก็ได้ส่วนวิธีการเติมเงินนะครับผมแนะนำเป็น True Wallet นะครับน่าจะง่ายที่สุดแล้วเติมไปเบอร์นี้เลยนะครับแล้วก็สังเกตเลขอ้างอิงนะครับนำเลขอ้างอิงเนี่ยมากรอกที่ช่องตรงนี้นะครับแล้วก็กดยืนยันการเติมเงินไปได้เลยนะครับรออีกแป๊บนึงเครดิตก็เข้าแล้วส่วนเกมที่ผมแนะนำนะครับเป็นเกมสุ่มเพชร
Okay.
Free Fire นะครับก็สำหรับคอ Free Fire โดยเฉพาะนะฮะมาเดี๋ยวผมจะสุ่มให้ดูนะครับไปฮะรอบแรกยังไงเอาฮะรอบแรกก็มาเลยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเพชรนะครับเดี๋ยวจะสุ่มให้ดูเรื่อยๆ
Okay.
ยังไงมาเอา สามพันหกร้อยเก้าสิบแปด เพชรเอาดิเลิกฮะได้แล้วต้องเลิกนะครับถ้าใครสนใจนะฮะลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับผม
พร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมละ
ฮะเอ้าใครพูดวะ
กูพูด
แฟนไม่เต้นไงแฟนไม่เต้นไง
เอาเหรอ เฮ้ยจำเสียง
ไม่ได้ชื่อ
จำเสียงมันไม่ได้ <laughs> ถ้าเข้ามาปุ๊บเดี๋ยวพี่จะบอกว่าเฮ้ยคนนี้ชื่อคุ้นๆว่ะแล้วพี่ก็บอกว่าที่มันซ้ำศพเราที่ตรงนั้นตรงนี้โน้ตก็บอกเออใช่ใช่ใช่อะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่าโอเคโอเคได้ได้ได้
เข้าใจไหม เออตามน้ำไปโอเคมาส่งเลยละกันฮัลโหลสวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ครับผมเอ้ยพี่ชื่อพี่คุ้นๆนะเนี่ยพี่นึกออกแล้วโน้ตคนนี้ที่ซ้ำศพเราที่โรงงานเนี่ย
ใช่พี่
ไม่ใช่ผมผมไม่ได้เล่นโรงงาน
พี่ผมจำชื่อได้
ไม่ ตรงไหนวะ
ที่โรงงานน่ะพี่ยิงซ้ำศพผมหมดแม็กเลยโน้ตจำได้ปะ
ได้พี่ได้ได้
เออคนนี้เลย
ตอนไหนนานยังหรือว่าเพิ่งเมื่อกี้
เมื่อสองวันเนี่ยผมจำติดตาเลยเนี่ยจำชื่อพี่ได้เลยผมแค้นมาก
จำติดหัวเลย
เออ
ตามติดหัว
ใช่
พี่ซ้ำศพผมทำไมอ่ะ
ใช่หรอ
ผมยังไม่ได้ทำอะไรให้พี่เลยนะ
เออคนนี้เนี่ยแหละที่ซ้ำศพอ่ะ
เออเองจำได้ปะ
จำได้ดีในคนนี้เลย
เห็นไหม แล้วก็ผมเชิญเข้ามาปุ๊บแล้วพี่ก็ด่าผมว่าไก่เองอะไรเงี้ย จำได้ปะ
ไม่รู้ดิจำไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวซ้ำศพหลายคนแน่ๆเลย
พี่ พี่ซ้ำศพไปหลายคนใช่ไหม
ใช่แบบฆ่าใครได้ก็ซ้ำ
ทำไมพี่โหดร้ายทารุณจังวะ
ไม่รู้อ่ะซ้ำแล้วสะใจดี
สาวน้ำมันสะใจดีด้วย
ใจด้วย
โอ้
พี่พี่อย่าไปทำอย่างนี้กับใครนะทำกับผมคนเดียวพอเข้าใจไหม
โอ้โหรอครับ
ผมจำชื่อพี่ได้แม่นเลยอ่ะพี่ซ้ำศพผมเนี่ย
ไม่ไม่ถ้าหัวร้อนอ่ะโดนยิงตายบ่อยๆก็จะซ้ำไงเข้ามาแล้วฆ่า
อ๋อตีผมตึงใช่ไหมพี่เลยซ้ำผมใช่ปะรู้สึกว่าพี่จะมาคนเดียวด้วยผมสี่คนอ่ะพี่ยิงตายหมดตีปุ๊บ ซ้ำผมเฉยเลยหมดแม็กเลย
แล้วทำไมตี้พี่ตึงๆครับผมหมาคนเดียว
นั่นเนี่ยผมสู้ไม่ได้อ่ะพี่ตึงเกินอ่ะ
ใช่เปล่าวะมั่วแล้วปะเนี่ย
ผมจะจำชื่อพี่ไปตลอดชีวิต พี่นึกออกยังพี่นึกออกยังยังไม่ออกใช่ปะนั่นแหละพี่ผมจูนเล่นพี่ไม่เคยซ้ำศพผมหรอก
ตีน
พี่ไม่พอใจผมเหรอพี่
เปล่า
ผมขอโทษได้ไหมพี่ผมขอโทษได้ไหมผมผมปั่นเล่นเฉยๆโอเค
ได้ได้
ไปพี่เดี๋ยวผมปั่นคนต่อไปก่อน โอเคไหม <laughs> ออกมา
อ๋อง่ายๆอย่างนี้เลยง่ายๆอย่างนี้เลย
เอาใหม่ฮะน้ำชมฮะคนต่อไป เราวันนี้พี่เล่นเปล่า เปิดไมค์ได้ไหมพี่เปิดไมค์ได้เปล่ายังยังยังไม่เปิดไมค์อีก เฮ้ยแต่ชื่อเขาคุ้นๆนะเนี่ยคนเนี้ยโน้ตใช่คนที่ซ้ำศพเราวันนั้นปะ บี แอล
คนไหนพี่
เนี่ย บี แอล อาจุกเนี่ย ซ้ำศพที่โปชิโนกอะจำได้ปะ
จำไม่ได้
ใช่เลยคนนี้เลยเนี่ย
อืม
ใช่ซ้ำตอนนั้นน่ะสิ
ใช่ปะ
ชื่อคุ้นๆนะเนี่ย
ใช่
ใช่ไหมวิวว่าใช่ปะ
ใช่ดีเนี่ย
ใช่
เออคนนี้เลย ซ้ำศพที่โพชิโนกะ
ใช่เสียงนี้เลย
ในซีซีหรือว่าแรง
แหลงแหลงแหลง
แรงใหญ่
ใช่
วันนั้นไปกับใครอะจำได้ปะ
เนี่ย บี แอล เหมือนกัน บี แอล เกือบทั้งตี้เลยมั้ง
ไปกับใครวะ
ทำไมต้องซ้ำศพเราด้วยอ่ะ
คือเราโดนมาก่อนเว้ยเราเลยมันใจหัวร้อนชิบหายเลย
อ๋อโดนโดนซ้ำมาก่อนเลยมาซ้ำที่เราใช่ป่ะเราไม่เคยซ้ำเธอเลยนะ
ขอโทษได้ปะล่ะ
ได้ครับได้ครับผมให้อภัยแต่ว่าวันนั้นน่ะมีคนที่อยู่ในตี้ของอาจุกนี่แหละเราเชิญมาใช่ป่ะเชิญตี้นั้นมา พอเข้ามาปุ๊บเราก็ถามว่าซ้ำศพเราทำไม
อ่ะฮะ
ทีนี้เขาตอบว่าก็ไก่เองอ่ะเงี้ย
ไอ้นี่ปะไอ
เออเออนี่แหละมั้งนี่แหละ
เออไอ้เหี้ยนั่นน่ะปากดี
อ๋อ
ปากดีไม่พอมันไกลมากด้วยนั่นน่ะ
ผมนี่แบบแค้นจนถึงทุกวันนี้เลยโอ้โหมาเจอพี่อีกทีนึง ผมเลยอยากจะถามว่าโอ้โหทำไมต้องซ้ำศพผมขนาดนั้นด้วย
<laughs> อืม
ยิงหมดแม็กเลยอ่ะ
ขอโทษ ขอโทษขอโทษ
ครับผมไม่เป็นไรครับผมไม่โกรธพี่เลยนะเชื่อปะ
Okay.
ไปไปจัดการ
ไปจัดการ <laughs> ไม่แต่แต่พี่นี่แหละเป็นคนยิงอ่ะ
ไปเชิญเขามาไปเชิญ
น้องทำศพแต่น้องไม่ได้จ้า
โอเคอะจุกเราเราให้อภัยเธอนะเพราะว่าเธอไม่เคยซ้ำศพเราหรอกเราเราล้อเล่นเฉย
เอาเอาดี
ๆเราล้อเล่นเราไม่เคยเจอกันหรอกเรามาปั่นคนเล่นๆเฉย
ๆจบละนึกว่าโดน
ๆไม่โกรธใช่ไหมที่โดนปั่นอ่ะ
ไม่
โอเค เดี๋ยวผมจะไปปั่นคนอื่นต่อละ เหยื่อรายต่อไปของเรานะครับผมจะเป็นใคร มาแล้ว สวัสดีครับเปิดไมค์ได้เปล่า
Nope.
เฮ้ย ชื่อนี้ก็คุ้นๆเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ผมจำได้เลยคนเนี้ยผมจำฝังหัวผมเลยแหละ
เดี๋ยวโน้ต ใช่ไหม
ใช่
คนที่ซ้ำศพเราอะ
ใช่
ที่พีกอะ
ใช่เลยคนนี้เลยเนี่ย
เป๊ะ เป๊ะ
โอ้โห มาเจอกันอีกแล้ว
ชื่อนี้เลย
ฮัลโหลฮัลโหลครับ ซ้ำศพเราทำไมอะวันนั้นน่ะที่พีกอะ
ผมไม่เคยซ้ำศพใครนะ
ใช่เหรอ
เพื่อนเพื่อนหรือเปล่า
ใช่เปล่า
แป๊บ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 
ไม่ไม่แต่นี่จำชื่อได้แม่นเลยนะเนี่ยที่อยู่บ้านฟาร์มพีกอะพี่จำได้ปะข้างล่างอะพี่เก็บผมสามคนอะแล้วก็ผมซ้ำเพื่อนพี่ไปคนนึงอะ
ผิดคนแล้วพี่เป็นคนแล้ว
ไม่ผิดนะ
ผมไม่เคยลงแรงผมไม่เคยเล่นทีมเลยพี่ผมเล่นเดี่ยวตลอด
ใช่เหรอ
ไอ้ที่ซ้ำศพพี่นั่นมันเป็นชุดยังไงพี่
มันเป็นชุดผู้หญิงนี่แหละเหมือนสายไฮไลท์อะ
สายไฮไลท์เหรอ
แต่งตัวเหมือนสายไฮไลท์แล้วก็ชื่อแบบนี้เลยแบงค์โนจุดหนึ่งเนี่ย
Nope.
งงว่าผมเคยผมไม่เคยไปซ้ำศพใครนะ
นึกดีๆใช่เปล่าลองนึกดู
ไม่ไม่เคยซ้ำศพเลยเหรอตั้งแต่เล่นมา
ก็มีบ้างจะมีพวกในโซนพวกในโซนพอมันยิงผมปุ๊บมันก็เต้นท่าใส่ผมก็เต้นท่ากลับ
อ๋อ
ซ้ำศพ มีแต่เต้นท่าใส่ก็มีท่านี้ท่าเดียวที่เคยเต้นใส่
แต่ในแรงเนี้ยไม่เคยใช่ปะ
ในแรงผมเล่นเดี่ยวตลอดพี่
Okay.
มันก็จะมี
สงสัยจะจำผิดคนจริงๆมั้ง
เมื่อวาน เมื่อวานก่อนนะเล่นตีแรงแดงสามคนมีผมแอดคนเดียว
อืมอืมอืม นั่นแหละมั้งน่าจะใช่แหละเมื่อวานก่อนนะ
ใช่ป่ะล่ะผมว่าผมไม่เคยนะผมตายคนแรกเลยในตี้อ่ะ
โน้ตใช่ปะไม่น่าใช่เนาะน่าจะจำคนผิดเนาะพี่ก็งง
อ่านว่าอะไรนะพี่ผมอ่านไม่ออกอ่านว่าอะไรนะ
แบงค์โนหนึ่งไง
เฮ้ยตอนนั้นเราบ้องตัวหนึ่งหรือเปล่าพี่
เอออาจจะเป็นบ้องโนหนึ่งก็ได้
อืม
โอเคพี่พี่น่าจะจำผิดคนว่ะคนนั้นเขาน่าจะชื่อบ้องโนหนึ่งอะ
อื้อหือไม่ใช่แล้วพี่
โอเคโอเคไปเดี๋ยวพี่ไปปั่นคนใหม่ก่อน
ไอ้ อ้าวแสดงว่าปากผมด้วย
<laughs> ใช่
จบเลย โอ้ ตายตายตายไอเราก็ตกใจเนาะ
ดีแล้วอย่าอย่าไปซ้ำศพใครเลยนะในแรงค์นะทำดีแล้วก็ทำต่อไป
Okay.
ครับผม
ครับผมครับ
เอ้ยพี่ด้วย เอฟ ซี ดีกว่าเลย เอฟ ซี พี่เลย
เอฟ ซี เลยใช่ปะ
<laughs>
โอเคเดี๋ยววันนี้พี่ไปปั่นคนใหม่ก่อนเองออกไปก่อนเลย
ระวังโดนตีด้วยด้วยพี่ ครับไปแล้วครับ
ครับผม ผ่านไปสามคนแล้วไม่มีใครโกรธเราเลย
มีคนแบบยอมรับผิดอ่ะ
ไม่ค่อยมีใคร
เออ
เป็นคนยอมรับผิดอ่ะ
หัวเราะเลยอะ
ทำไมมีแต่คนยอมรับผิดวะ
<laughs>
มีแต่คนดี
รายต่อไปครับทุกคนเหยื่อรายต่อไปของเราจะเป็นใคร มาแล้ว ฮัลโหลสวัสดีครับเปิดไมค์ได้เปล่าครับ
ดีครับดีครับ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ชื่อคุ้นคุ้นว่าโน้ตคนเนี้ย
ใช่ไหมพี่ใช่ไหมผมก็ว่าจะผมจะพูดแล้วตั้งแต่เมื่อกี้ละผมจะพูดแล้ว
ใช่ไหม เออ คนที่ซ้ำศพเราวันนั้นน่ะใช่ปะ ที่หอนาฬิกา
ไม่นะ
ๆเออเหมือน
ซ้ำ
ไม่นะไม่นะไม่นะ
จะใช่นะเนี่ย
ซ้ำไม่พอพี่เขาขี่รถเหยียบกล่องผมด้วย
ขนาดนั้นเลยเหรอ
จบแล้ว
ใช่
จำจำผิดหรือเปล่าพี่
พี่คนนี้แหละเนี่ยคนนี้เลยเนี่ยเสียงโหเสียงเสียง
หมดหมดหมดไหนครับหมดไหนหมดไหน
หมดแรงครับหมดแรง
ผมยังไม่ได้เล่นแรงใหญ่เลยนะครับ
อืม
เมื่อวานก่อนครับเมื่อวานก่อน
ไม่ไม่เมื่อวานผมไม่ได้เล่น
เมื่อวานก่อนนะไม่ใช่เมื่อวาน
นั่นแหละครับสองวันแล้วผมยังไม่ได้เล่นเลยเนี่ยเพิ่งมาเล่นวันนี้
วันไหนวะ พี่ซ้ำผมหมดแม็กเลยนะพี่ผมจำชื่อได้เลย
ไม่นะพี่จำผิดหรือเปล่า
ไม่น่าจะจำผิดนะพี่สามคนเลยนะเนี่ย
มีมีมีใครบ้างครับ
เนี่ยสามคนนี้เลยที่เล่นด้วยกันเลย
เนี่ยอยู่กันสามคนนะ
จำชื่อพี่ได้แม่นเลยพี่เป็นคนซ้ำผมแบบชักแม็กแล้วชักแม็กอีกอะซ้ำจนแบบกระสุนพี่หมดอะแล้วก็ทีนี้มีศัตรูมาพี่ก็แบบไม่มีกระสุนยิงเขาพี่ก็โดนยิงตายเลย
ไม่น่าใช่ผมนะพี่
ใช่ใช่
จำผิด
พอออกเกมมาปุ๊บผมเชิญพี่มาจะถามว่าซ้ำศพผมทำไมครับซ้ำจนหมดแม็กเลยแล้วพี่ก็บอกว่า ก็เล่นไก่อิงอะแบบเนี้ย
ไม่ใช่ผมเดี๋ยวพี่โอ้ยใส่ร้ายผมเนี่ย
วันนั้นพี่เมาหรือเปล่าพี่จำไม่ได้หรือเปล่า โนตว่าใช่ปะ
ผมว่าใช่อ่ะอ่ะผมว่าใช่อ่ะ
เออพี่ก็ว่าใช่นะ
ให้
เออ
ให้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 ผมลดความตายถ้าผมไปซ้ำศพพวกพี่
โอ้ย
เฮ้ยพี่ไม่เอาไม่เอาไม่เอาพี่ <laughs> เดี๋ยวพี่ลดความไม่เอาผมไม่เอาขนาดนั้น
เพิ่งเล่นเนี่ยเพิ่งเพิ่งเพิ่งเล่นแล้วเนี่ยยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ผมว่าน่าจะชื่อคล้ายๆหรือเปล่าวะแต่งตัวแบบเดียวกันเลย
คืออาชิโนโมโตะ
อาชิโนโมโตะเลยเหรอ
เออ
แต่ไม่น่าใช่ผมนะถ้าว่าวันก่อนผมยังไม่ได้เล่นแรงใหญ่เลย
แล้วพี่เคยซ้ำศพใครไหมครับ
ไม่ครับไม่ไม่ไม่
ไม่เคยเลยเหรอ
นอกจากจะโดนซ้ำก่อน
อ๋อ
หรือว่าเราซ้ำก่อนวะพี่ไม่นะ หรือว่าเราปืนลั่นหรือเปล่าวะ
ถ้าเราซ้ำเขาก่อนในในโหมด สี่ วี สี่ เหรอ
ใช่ไหมหรือเปล่า
วนมาสี่วีสี่อีกแล้ว
ก็ไม่รู้ว่าที่หอนาฬิกาจำได้ไหมหอนาฬิกาหอนาฬิกามันมี สี่ วี สี่ ด้วยอ่ะ
เออคือเป็นไปได้พี่เป็นไปได้
เออเราอาจจะไปซ้ำเขาก่อนแล้วเขาก็มาซ้ำเราคืนนะเนาะ
ใช่ไหมผมว่าผมผมซ้ำก่อนแน่ๆเลยดูจากทรงแล้วเออฟาร์มไปฟาร์มมาแล้วปืนมันลั่นอะไรเงี้ย
อะไรครับเนี่ย
ผมว่าใช่แน่ๆเลยผมผิดแน่ๆเลย
คุ้นๆนะพี่มันคุ้นๆอ่ะพี่คุ้นๆบ้างยัง
อืม
ผมฟ้องตำรวจนะ
ปั่นผมไปทั่วที่ตัวแดนเลยนะ
แล้วเวลาพี่เล่นแรงค์ใหญ่เงี้ยพี่ชอบซ้ำศพคนอื่นปะ
ไม่ครับไม่ไม่ไม่ชอบ
สี่ วี สี่ ก็ไม่ชอบใช่ปะ
ใช่ครับ
นอกจากจะโดนซ้ำก่อน
ใช่ครับ
ดีแล้วพี่พี่ทำดีแล้วพี่ทำต่อไปนะครับ โอเคไหมพี่ถ้าเราเจอกันอีกเราห้ามซ้ำกันอีกนะ
ผมยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะเนี่ย
พี่ไม่รู้เรื่องหรอกเพราะว่าผมปั่นพี่พี่ <coughs> ไม่ไม่โกรธผมใช่ไหม
ไม่ครับไม่แต่ยังงงๆอยู่ไอ้อย่างวะ
<laughs>
โอเคครับพี่เดี๋ยวผมไปปั่นคนต่อไปก่อนพี่ เจอกันใหม่ก็อย่าซ้ำผมนะ <laughs> ไม่ใช่เจอกันทีนี้ซ้ำใหญ่เลยนะ
ไม่รับป้า
<laughs> โอเคครับพี่เอ็มบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
ครับผม โอเคครับท่านผู้ชมครับ คลิปวันนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวรับชมไลฟ์เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย